สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิตค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เชื่อว่านักลงทุนหลายคนน่าจะเคยผ่าน หรืออาจจะกำลังเจออยู่นะคะ นั่นก็คือภาวะพอร์ตแดงทั้งแผ่นค่ะ เปิดมาเจอแต่สีแดงเต็มไปหมดมันชวนให้ใจหายเหมือนกันนะคะ วิตกกังวลแล้วก็เกิดคำถามใหญ่ ๆ ว่า ต้องทำยังไงต่อดี
ครับ สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเราดึงมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เป็นการศึกษาการปรับเปลี่ยนมุมมองของนักลงทุน จากที่เคยมองว่าพอร์ตแดงคือแบบว่าสัญญาณอันตรายหรือความผิดพลาดเนี่ยไปสู่การมองว่ามันคือโอกาสสำคัญในการเรียนรู้ครับ อย่างในบทความสัจธรรมแห่งการลงทุน เมื่อพอร์ตแดงคือโอกาส แล้วก็บันทึกที่เรามีเนี่ยก็ชี้ให้เห็นวิธีคิดที่ต่างออกไปเลย
อ๋อค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจธรรมชาติจริง ๆ ของความผันผวนในตลาด แล้วก็กลั่นกรองแนวคิดสำคัญสำคัญเพื่อรับมือกับภาวะพอร์ตแดงอย่างมีสติไม่ใช่อารมณ์นำพาไปนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าแหล่งข้อมูลเหล่านี้ให้มุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้าง คือเชื่อว่าหลายคนคงเคยชินกับช่วงเวลาดีๆ ที่พอร์ตเขียวสดใสใช่ไหมคะ อาจจะเพราะลงทุนในหุ้นที่กำลังโตอย่าง Apple หรือ Nvidia แต่พอเจอวันที่หุ้นตัวเก่งอย่าง เทสลาอาจจะร่วงจาก1,000ดอลลาร์เหลือ 850 ดอลลาร์ หรือ Nvidia ปรับตัวลง 10%ในวันเดียวเนี่ย ความรู้สึกแรกที่เข้ามาคือแบบว่า ตื่นตระหนก กลัวจะเสียเงินไปมากกว่านี้ ไอ้ความเชื่อเดิมๆที่ว่าแค่เลือกหุ้นดีๆ หรือตามข่าวจาก Bloomberg หรือ X ก็น่าจะพอแล้ว มันเริ่มสั่นคลอนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาการแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติมากครับ เป็นการตอบสนองทางจิตวิทยาเลย แนวคิดเรื่องการเงินเชิงพฤติกรรม หรือ behavioral finance เนี่ยนะครับ ซึ่งศึกษาว่าจิตวิทยามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจลงทุนยังไงเนี่ย ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความรู้สึกไวต่อการสูญเสียมากกว่าความยินดีเมื่อได้กำไรซะอีกครับ ในบทความสัจธรรมที่เราดูอยู่ ก็อ้างอิงเรื่องนี้เหมือนกันครับว่า ความเจ็บปวดจากขาดทุน 10%เนี่ยมันรุนแรงกว่าความสุขตอนกำไร 10%เกือบเท่าตัวเลย มันก็เลยทำให้เรามีแนวโน้มจะตัดสินใจด้วยความกลัวมากกว่าเหตุผลในสถานการณ์พอร์ตแดงแบบนี้ครับ
ฟังดูคุ้นๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าสมองเรามันต่อต้านสีแดงโดยธรรมชาติเลย แต่พอเรามองภาพใหญ่ขึ้น หรือศึกษาข้อมูลในอดีตอย่างที่แหล่งข้อมูลเราชี้ให้เห็นนะคะ จะพบว่าการปรับตัวลงของตลาดเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลย วิกฤตใหญ่ๆ อย่างปี 2008 หรือ 2020 สุดท้ายตลาดก็ฟื้นตัวกลับมาได้เสมอ หรืออย่างกรณีวอร์เรน บัฟเฟตกับหุ้น Apple ที่เขาก็เคยเจอช่วงที่หุ้นร่วงหนักๆ แต่ก็ยังคงถือต่อนะคะ เพราะมองที่คุณค่าระยะยาวไม่ใช่ราคาที่แกว่งไปมารายวัน
ใช่เลยครับ ความผันผวนจริง ๆ แล้วไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอะไรเลยครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติในตลาดการลงทุน ดัชนี S&P 500 ซึ่งเป็นตัวแทนหุ้นใหญ่ 500 ตัวในสหรัฐเองเนี่ย ก็มีความผันผวนเฉลี่ยราวๆ 14%ต่อปีอยู่แล้วนะครับ การที่ราคาหุ้นมันปรับลง บ่อยครั้งมันเกิดจากปัจจัยระยะสั้น หรือที่เรียกว่า noise ซึ่งอาจจะเป็นข่าวสาร ความกังวลชั่วคราวอะไรแบบนี้ แต่ปัจจัยพื้นฐานของธุรกิจที่แข็งแกร่งจริง ๆ อย่างรายได้จากธุรกิจคลาวด์ของ Microsoft ที่ยังโตต่อเนื่อง มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามราคาหุ้นรายวันนี้ครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย จึงสรุปว่าพอร์ตแดงมันเหมือนบททดสอบความเข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนมากกว่าครับ มากกว่าจะเป็นสัญญาณของความล้มเหลวเสมอไป
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ มีแนวคิดหนึ่งในแหล่งข้อมูลบอกว่า ตลาดหุ้นมักมีการสั่น หรือปรับฐานที่เรียกว่า correction นะคะ อยู่เป็นระยะ อย่างข้อมูลจาก Bloomberg ที่ระบุว่าปี 2568 ตลาดสหรัฐมีการปรับฐานลง 10%ถึง 3 ครั้งนะคะ การสั่นแบบนี้เหมือนเป็นการคัดกรองนักลงทุนบางส่วนออกไปหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ และในจังหวะการปรับฐานนี้เองครับ ที่นักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ อย่าง BlackRock หรือ Vanguard เนี่ยเขามักจะมองเห็นโอกาสในการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ดี ในราคาที่เหมาะสมกว่าเดิม ตลาดจึงทำหน้าที่เหมือนสนามทดสอบจิตใจที่จะแยกนักลงทุนที่อาศัยความเข้าใจจริง ๆ ออกจากคนที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เป็นหลัก มีตัวอย่างในบันทึกที่เราดูนะครับ ตอนที่หุ้น NVIDIA ร่วงแรงๆเนี่ย คนที่เข้าใจธุรกิจจริง ๆ กลับมองเป็นจังหวะทยอยสะสมเพิ่มด้วยซ้ำไปครับ
อืม พอมาถึงตรงนี้มันเหมือนเป็นทางแยกสำคัญเลยนะคะ ว่าเมื่อพอร์ตแดงเนี่ยเราจะเลือกทำตามความกลัว กดขายออกไป ซึ่งก็อาจจะทำให้พลาดโอกาสฟื้นตัวครั้งใหญ่ เหมือนกรณีเทสลาที่เคยร่วงหนักแล้วกลับมาพุ่งแรงมากๆ หรือจะเลือกใช้จังหวะนี้ ทบทวนทำความเข้าใจสิ่งที่เราลงทุนให้ลึกซึ้งกว่าเดิม
นี่คือแก่นของสัจธรรมที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อเลยครับ 1 คือ ความผันผวนเป็นเรื่องปกติ 2 คือ พอร์ตแดงไม่ใช่จุดจบครับ แต่มันเป็นบทเรียนและอาจจะเป็นโอกาส เหมือนที่พีเตอร์ลินช์นักลงทุนชื่อดังเคยบอกว่า เขาชอบช่วงตลาดตก เพราะเป็นเวลาช้อนซื้อของดีราคาถูก 3 คือ การลงทุนที่ยั่งยืน มันมาจากการเข้าใจคุณค่า ไม่ใช่การไล่ราคา ตามคำกล่าวของเบนจามินเกรแฮม ที่ว่าระยะสั้นตลาดคือเครื่องลงคะแนนเสียง แต่ระยะยาวคือเครื่องชั่งน้ำหนัก และสุดท้ายคือ ใช้พอร์ตแดงเป็นเครื่องมือวัดความเข้าใจ และทบทวนกลยุทธ์ของเราเองครับ
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นมุมมองของเราต่อพอร์ตแดงสามารถเปลี่ยนไปได้เลยนะคะ จากเดิมที่เห็นแล้วใจเสีย อาจจะกลายเป็นนักวางกลยุทธ์ที่มองเห็นสัญญาณให้หยุดคิด ประเมินสถานการณ์ แล้วก็มองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความผันผวนนั้น
ครับผมคำถามสำคัญที่เราอยากฝากไว้ให้ลองคิดตามกันนะครับก็คือ ในครั้งหน้าที่ต้องเผชิญกับวันแดงทั้งแผ่นเนี่ย เราจะเลือกใช้ประโยชน์จากมันเพื่อเรียนรู้และปรับปรุงกลยุทธ์ หรือว่าจะยอมให้ความกลัวเข้ามาชี้นำการตัดสินใจของเรา
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม MONDEX นะคะ เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณได้ค่ะ